มาไม่ต้องถึง อี พี สองละ ผมจะแนะนำนะครับ เออสำหรับคนที่แบบอยากเริ่มต้นนะแบบ คืออันนี้ผมพูดแบบเบสิกพื้นฐานแบบเริ่มต้นทุกคนเลยนะ ไม่ใช่ว่าแบบ โอ้โห ถ้าเราจะเปรียบเทียบแบบ ความรู้แบบแต่ละชั้นเนี่ย แต่ละโรงเรียนเนี่ย ผมพูดไม่หมดแล้วฮะ พูดเท่าไหร่ก็พูดไม่หมด ถ้าสมมติผมมาเทียบว่าแบบ เฮ้ยเด็กโรงเรียนแบบ เก่งๆเขาทำกันยังไง เด็กซิ่วเขาทำกันยังไง เด็กธรรมดาโรงเรียนธรรมดาเขาทำยังไง โรงเรียน เอ่อ โรงเรียนต่างจังหวัด โรงเรียน แม้ว่าจะเป็นโรงเรียนที่แบบ โรงเรียน แบบเก่งที่สุดในจังหวัดอะไรเงี้ย คุณก็ มันก็ เขาเรียกว่ามันมีระดับเลเวลที่แบบ เอ่อ อย่างอื่นเนี่ย สังคม สิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอิทธิพลอยู่แล้วครับ อย่างเช่น ถ้าคุณ เรียนหนังสืออยู่ แต่เพื่อนในห้องคุณ แบบ มีแต่นักเลง มีแต่แบบพวกเกเร ทั้งห้องอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีใครเอาไหน อาจารย์สอนก็ไม่ฟังเล่น ไม่สนใจอะไรเลย คุณ จะบังคับจิตใจตัวเองคนเดียวเนี่ย ตอนอายุ อืม อายุสิบ สิบกว่าๆเนี่ย ได้ยังไง เข้าใจไหมว่าสิ่งแวดล้อมเช่น สมมุติอาจารย์ก็ได้ สิ่งแวดล้อมอะ เพื่อนไม่พออะ มันก็วันๆก็อาจจะชวนไปทำนู่นทำนี่ ไปเที่ยว ไปดูหนัง ไปฟังเพลง ไปเล่นเกม ไปทำอะไรต่างๆ เออ สิ่งแวดล้อม อย่างอาจารย์บางคน สอน สอนงงไปงงมา เข้าใจยาก แทนที่จะจบไปแล้วเรื่องนี้ แต่ก็เด็กก็ยังไม่เข้าใจ ก็มีผลนะครับ เพราะว่าการเรียนรู้เนาะ ไม่ใช่ว่า โอ้โห คุณอ่านหนังสือเข้าใจเองได้ทุกอย่าง มันก็ต้องมีถามอาจารย์บ้าง ตรงไหนงง ตรงไหนสงสัยก็ต้องมีถามอาจารย์บ้าง ความรู้มันมากกว่านั้น ไม่ใช่ว่า โอ้โห รู้ทุกอย่าง อะ เดี๋ยวสมัยนี้อาจจะมี YouTube อินเทอร์เน็ต แต่ก็ บางทีก็ไม่ ไม่ ไม่สามารถกระจ่างได้ครับ ถ้าไม่ได้คนตอบที่ดี อาจารย์ อาจารย์ความรู้คนนั้นที่ดี จริงๆที่จะพูดให้เราเข้าใจได้ อืม อ่า อย่างเช่น อ่ะ เรียนเรื่องเดียวกัน เรียนบทเดียวกันเนี่ย บทอะไรก็ได้ อ่ะ สมมติวิชาฟิสิกส์ก็ได้ ทั้งห้อง สามสิบ คน เชื่อไหม เขาสอนจบ ครูสอนจบไปหนึ่งชั่วโมง เด็ก สามสิบ คนเนี่ย เขาอาจจะ เขาจะตั้งคำถามอะ ไม่เหมือนกันหรอก มีเหมือนกันบ้าง แต่ว่าก็ไม่เหมือนกันทั้ง สามสิบ คนหรอก อืม ฉะนั้นเนี่ย คำถามทุกครั้งก็ต้องการคำตอบ คุณจะไปเอาจากไหน ถ้าอาจารย์คนนั้นตอบเราไม่ได้ ใช่ไหมงั้นการเรียนโรงเรียนที่มัน มีศักยภาพมันก็ช่วยส่งเสริม เออ แล้วถ้าเราไปเรียนโรงเรียนที่ แบบแข่งกันเรียน มันก็ยิ่งกระตุ้นกันไปใหญ่ เหมือนแบบ อยู่ในสนามอะอยู่ในสนามฟุตบอลอย่างเงี้ย เพื่อนซ้อมเพื่อนซ้อมอะเราก็ช่วยกันซ้อมเขาเรียกว่า เป็นทุกคนเป็นแรงที่ผลักดันกัน แต่ถ้าโอ๊ยวันนี้ไม่ซ้อมดีกว่า เจอแต่เพื่อนวันๆบอกไม่ซ้อมไม่ซ้อม จิตใจแน่วแน่ของคนแต่ละคนก็ต้องมีอ่อนไหวอยู่แล้ว สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็สำคัญนะครับ อืม โอกาส ก็เด็กกรุงเทพกับเด็กต่างจังหวัดสมัยนี้ก็อาจจะใกล้เคียงกันแล้วก็ได้ แต่ก็ ผมว่าสิ่งแวดล้อมอะสำคัญ ถ้าคุณ เจอเพื่อนที่ดีๆ ขยันเฮ้ยจะมาถามเรื่องเรียนเนี้ย มันก็จะได้เป็นในทางเรื่องเรียน แต่ถ้า เขว เขวไปเรื่องอื่น เราก็จะไปมุ่งกับเรื่องอื่น เพราะว่าเด็กสมัยนั้นไม่รู้อะไรแบบ ความแบบ ไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรอยู่แล้ว ผมว่าคนที่อยากเป็นหมออะ มสี่อะ หนึ่งเอ่อ เท่าที่ผมเห็นมาส่วนมากนะ ไม่พ่อแม่เป็นหมอญาติพี่น้องเป็นหมอหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก บ่อยๆจนเกิด อะไรสักอย่างเขาก็อยากเป็นของเขาเอง แต่คนที่ไม่รู้จะเป็นอะไรแล้วอยู่ดีเฮ้ยกูเป็นหมอดีกว่า ซึ่งอันนี้จะยากกว่าเขาหน่อย อืม นั่นแหละ ก็ สิ่งแวดล้อมนะครับก็พยายามทำให้สิ่งแวดล้อมมันแอคทีฟตลอดเวลาก็คือ ก็แบบบางคนอย่างเงี้ยซิ่วอ่านหนังสืออย่างเงี้ย โอ้โหซิ่วอยู่คนเดียวแบบ บางทีมันว้าเหวนะแบบ เฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าใครขยันอะไรแต่ถ้าเราเรียนตอนมหกอ่ะ อ่านหนังสืออ่ะ มันก็ดำเนินไปเรื่อยๆเหมือนแบบมีเพื่อนร่วมทางอะไรเงี้ยครับ อืมคำคำนี้เลยเพื่อนร่วมทาง สำคัญมาก โอเคเดี๋ยว อี พี นี้ผมจบไว้ อี พี เอ่อแค่นี้ก่อนดีกว่า เพราะว่า เวลาก็ ตีสี่กว่าแล้วก็ เดี๋ยว ประเด็นแต่ละวิชาเนี่ยผมจะมาพูดอีกทีนะครับ ทำคลิป อี พี สองเสร็จสักทีโอเคขอบคุณนะครับ